ตอนนี้เราจะเข้าสู่การฝึกโยคะอาสนะกันนะคะว่าจะแสดงให้เห็นว่า ในท่าทางของอาสนะแต่ละอาสนะเนี่ย มีประโยชน์อย่างไรแล้วก็สามารถที่จะเยียวยากายเยียวยาใจให้แพรรี่พายกลายเป็นคนที่นอนหลับได้ยังไงนะคะกระบวนท่าที่หนึ่งในเรื่องของอาสนะใหญ่ๆเลยนะคะมันจะเป็นการร้อยเรียงของแต่ละท่าแต่ละท่าเข้ามาอยู่ในท่าเดียวกันเราเรียกว่าท่าไหว้พระอาทิตย์เรามาลองดูว่าการฝึกที่เข้มข้นขึ้นอีกนิดนึงเราเรียกว่าอัสดางคะวิญญาสะนะคะว่าจะเป็นรูปร่างอย่างไรซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวตลอดเวลาโดยที่ไม่มีหยุดเลยนะคะเราจะเริ่มต้นกันที่หงายฝ่ามือ หายใจเข้าวาดแขนสองข้างไม่ประกบมือนะคะและหันฝ่ามือออก หายใจออกก้มตัวลงไปด้านหน้า วางมือนะคะค้างท่าไว้นับในใจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจออกอีกทีก้าวขาขวาไปด้านหลังตามด้วยขาซ้ายโค้งตัวขึ้นเป็นท่านี้เรียกว่าหมาก้มหน้าค่ะเราจะค้างไว้อย่างนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโยกลำตัวไปด้านหน้าเข้าสู่กระดานแขนตรงและค้างระหว่างที่โยกตัวไปด้านหน้านะคะเราจะ เขาเรียกว่าตรึงกล้ามเนื้อตรงนี้ให้แข็งๆเรียกว่าหนีบเอาไว้หนีบต้นขาหนีบหัวเข่าเอาไว้นะคะ และคุกเข่าลงยกก้นโด่งงอศอกหน้าผากลงหายใจออกและเลื้อยค่ะ หายใจเข้าดันตัวขึ้นและค้างท่าไว้อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งในลักษณะนี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันจะเคลื่อนไหวตัวตลอดเวลาโดยที่ไม่มีการหยุดพักซึ่งเพิ่มความเข้มข้นให้กับการใช้กล้ามเนื้อนะคะหรือว่าให้มันมีการกระตุ้นการทำงานของหัวใจมากขึ้นทำให้เลือดลมหมุนเวียนสูบฉีดได้ดีขึ้น ท่าที่เราจะให้แพรรี่พายฝึกตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นท่าที่ยืดเหยียดกล้ามเนื้อมากขึ้นนะคะจะได้ประโยชน์ทั้งไล่ไขมันที่เอวข้อต่อสะโพกมีความยืดหยุ่นตัวดีกล้ามเนื้อท้องขาด้านในตึงแน่นขึ้นสวยงามขึ้นนะคะเราลองดูท่านี้กันเรียกว่าท่านั่งมุมกลางขาและบิดข้างตัว เริ่มจากกลางขาแบบนี้ อีกข้างหนึ่ง นะคะ วางมือไว้ที่หัวเข่านะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งแบบนี้เราจะบังคับเรียกว่าบังคับละไม่ให้ก้นกบลอยก็คือไม่โน้มตัวไปข้างหน้าพยายามให้ยืดกระดูกสันหลังตามแรงโน้มถ่วงของโลกแบบนี้อย่างนี้นะคะเราเริ่มต้นที่หงายมือขวา วาดแขนขวาขึ้นแบบนี้ ทุกครั้งที่ยกแขนขึ้นจำเป็นต้องยืดกระดูกสันหลังตรงด้วยนะคะ หายใจออกค่อยๆเดินมือซ้าย จับข้อเท้า ข้อศอกอยู่ด้านใน แล้วค่อยๆโน้มไป ในขณะที่อยู่ในท่านี้กล้ามเนื้อด้านข้างทำงานนะคะ ยืดเหยียดก็มีส่วนที่จะขจัดไขมันบริเวณเอวนี้ออกไปได้ค่ะนะคะ เราจะค้างไว้ดังนี้ ประมาณ สาม วินาทีนะคะ เมื่อครบแล้วหายใจเข้าวาดแขนขึ้น และค่อยๆลดแขนลงแบบนี้ ดูท่าต่อไปกันนะคะว่ามีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นอีกนะคะ จะอยู่ในท่าที่นอนหงายค่ะ ในท่านี้นะคะก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้น และเราจะใช้อุปกรณ์แบบนี้ค่ะ เรียกว่าบล็อกนะคะ ซึ่งมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์คือแพรรี่พายต้องใช้กำลังหน้าท้องบังคับขาที่ยกขึ้นยกลง เพราะฉะนั้นการบังคับด้วยกล้ามเนื้อหน้าท้องก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรง และมีผลพลอยได้คือขจัดไขมันหน้าท้องออกไปได้ เราจะให้แพรรี่พายจับบล็อกอย่างนี้นะคะอ่าลูกถือบล็อกอย่างนี้แล้ววางเหนือศีรษะนะคะแบบนี้ เริ่มใช้กำลังหน้าท้องนะคะหายใจเข้ายกขาสองข้างขึ้นตั้งมุม เก้าสิบ ค่ะ แล้วก็ยกมือขึ้นอ่ะมาค่ะ เอาขาหนีบบล็อกแขนขึ้นไป อย่างนี้นะคะ ค้างท่าไว้เลยค่ะ ใช้ใช้ขานี่หนีบบล็อกค้างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยกมือขึ้นจับบล็อกค่ะ เท้าชิด หายใจออกวางลง หมดแรงเลยค่ะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่ให้ผู้ฝึกได้มีโอกาสใช้กำลังหน้าท้องมากขึ้นนะคะ เมื่อเราทำซ้ำหลายๆรอบ ก็จะทำให้ผลพลอยได้คือขจัดไขมันหน้าท้อง และสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งแรง แต่มีข้อแม้ค่ะ ถ้าผู้ที่มีปัญหาเจ็บหลังหลังล่างนะคะ หมอนรองกระดูก หรืออะไรที่เคยเกิดอุบัติเหตุมา ท่านี้ขอให้ยกเว้นนะคะ ในสุดท้ายของการฝึกครั้งนี้นะคะมีความสำคัญมาก เป็นท่าที่อยู่นิ่งๆ ซึ่งง่ายมาก แต่เป็นอะไรที่ยากมากสำหรับการฝึกฝนนะคะ เพราะว่าเป็นท่าที่ท้าทายความเกียจคร้านของมนุษย์อย่างมากๆ นั่นคือการนั่งนิ่งๆ และดูลมหายใจของเรานะคะ ว่าขณะนี้เราหายใจเข้า หายใจออกเป็นอย่างไร ไม่ยากเลย ถ้าเผื่อเราสามารถนั่งในท่านี้นะคะ นั่งขัดสมาธิ เอาแค่เนี้ย แบบนี้จะเป็นขวาอยู่บนหรือซ้ายอยู่บนก็ได้นะคะ แต่ถ้ายืดกระดูกสันหลังไม่ได้ตรงไม่สบาย หรือเข่าลอยขึ้นมา ก็แนะนำว่าจะหาผ้าพับหนาๆลองก้นก็ได้ แต่วันนี้เรามีบล็อก เราลองใช้บล็อกลองก้นดูอ่ะแบบนี้นะคะ คนที่มีหัวเข่าแข็งๆและเข่าลอยขึ้นมา หัวเข่าก็จะลดลงไปแบบนี้ จะทำให้กระดูกสันหลังถูกยืดได้อย่างสบายนะคะ เราจะอยู่ในท่าที่วางมือไว้บนหัวเข่าแบบนี้ อย่างผ่อนคลายนะฮะ ก่อนที่เราจะหลับตาและลมดูลมหายใจของเรานะคะกล้ามเนื้อคอตั้งแต่คือเอาเริ่มอย่างนี้เลยเริ่มตั้งแต่ศีรษะคอไหล่และหลังก็คือยืดเป็นเส้นตรงเราก็จะผ่อนคลายแขนสองข้างเมื่อรับรู้ความรู้สึกตรงนี้ได้อย่างดีแล้วรู้สึกว่าสบายเรากำหนดเลยค่ะใจของเราสั่งนะคะปิดตาเบาๆค่ะ ไม่ไม่ไม่กดกระบอกตาแน่นนะคะไม่ขมวดคิ้ว ไม่ย่นหน้า ไม่กัดฟันเพราะนั้นกล้ามเนื้อบนใบหน้าต้องมีการผ่อนคลายเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเรารู้สึกความรู้สึกของเราค่ะรับรู้ความรู้สึกของเราเนี่ยผ่อนคลายดีแล้ว เริ่มเลยค่ะ สั่งตัวเองนะคะเริ่มหายใจเข้าและนับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกนะคะนับในใจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกหนึ่งกระบวนท่าที่ ง่ายมากแต่ทำได้สำเร็จยากมากนะคะก็อยากฝากท่านผู้ชมเอาไว้ว่า จะเกิดประโยชน์อย่างไรก็ตามในเรื่องของการฝึกโยคะอาสนะประโยชน์นั้น ท่านเป็นผู้ทำเองนะคะจะฝากคนอื่นทำ ไม่ได้ โกหกว่าทำแล้วก็ไม่ได้โกหกคนอื่นว่าทำจริงก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นรู้ตัวเราค่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ
มันเกิดอะไรกับไลฟ์สไตล์ของเราที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงไปนอกจากได้รู้จักตัวเองได้แล้ว
ใช่
การนอนนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นแต่ก็มีบางคืนที่ยังนอนไม่หลับมีอะไรเงี้ยแต่ว่าแพรรู้สึกว่าแพรไม่ไม่รีบแพรรู้สึกว่าเอ้ยมันตอนนี้เรามันมันหายใจมันได้มากขึ้น
ดีขึ้น น้อยลงใช่ไหม ตอนนี้ยังกินยานอนหลับอยู่ไหม
ไม่เลยค่ะก็ทุกอย่างออกหมดเลยไม่เลยก็
ไม่เลยโอ้โห
ในเรื่องของยานอนหลับในเรื่องของยาเคมีทุก
ค่ะ
ทั้งอย่างคือจบเลย
อย่างทุกประเภททุกอย่างก็คือออกหมดเลย
เป็นคนโชคดี
เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักนะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาด อี พี ตอนต่อๆไปด้วยนะครับ
ครูคะถ้าแบบว่า
ว่าแล้วเชียร์ต้องมาเชียร์ หลังไมค์เนี่ย
ถ้าแบบหนูนอนดึกใช่ไหมแบบคืนนี้ห่นูนอนตีสอง
ใช โอเค
แล้วพรุ่งนี้หนูตื่นเช้าอ่ะ
อ่า
มีท่าไหนที่แบบทำแล้ว fresh เลยทั้งวันทั้งวันเลย
คือตื่นนอนตีสองตื่นเช้าใช่ป่ะ
นอนตีสองตื่นหกโมง
ตื่นหกโมงแล้วมันไม่เฟรชใช่ไหมนอนต่อ
แล้วหนูไปทำงานทันเหรอ
เรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน
หนูก็มันหาย นอนต่อ ได้